เราจัดให้นะครับกับไข่ สาม ปีแบบเบิ่มๆนะครับผมหรือว่า Royal Banquet Scroll นะครับผมก็สำหรับไข่นี้นะฮะสรุปสั้นๆง่ายๆว่าการันตีแบบเลือกได้ที่ทุกคนรอคอยมาแล้วจ้านะครับอ่ะกติกาเหมือนเดิมนะครับผมไปดูภาพรวมไข่ก่อนแล้วกันก่อนจะพูดถึงกติกานะฮะโอ้โหเห็นบรรทัดแล้วคือสะดุ้งอ่ะนะครับผมแต่อย่างที่ผมพูดบ่อยๆว่าอะไรครับบรรทัดไม่ได้มีผลกับความออกยากหรือง่ายนะครับผมเพราะเราไม่เคยปรับ rate เลยให้มันยากขึ้นไม่เคยเลยมีแต่ปรับให้ง่ายขึ้นนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวมันจะมี item ใหม่ด้วยเดี๋ยวค่อยอธิบายนะครับผมแต่ว่า item เก่าๆเนี่ยคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะครับไฟเขียวคอหมามัทดอนะครับประดับลาพินอะไรแบบนี้นะครับผมก็สำหรับกาชานี้นะครับจะขายเพียงแค่สองสัปดาห์เท่านั้นนะครับก็คือตั้งแต่วันนี้นะครับไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับก็สำหรับใครที่จะซื้อนะครับก็รีบซื้อสองสัปดาห์นี้เท่านั้นแต่ว่านะครับเมื่อเปิดกาชานี้ทุกๆกาชาจะได้รับตั๋วนะครับสีม่วงใบนี้ที่ชื่อว่า สาม อาร์ ดี Guarantee Ticket อันนี้ไม่มีตัวเลขเลยนะก็คือเป็นใบสีม่วงแบบนี้อันนี้แลกเปลี่ยนไม่ได้นะครับผมก็คือไม่สามารถแลกเปลี่ยนได้สะสมครบห้าร้อยชิ้นก็คือเหมือนเดิมครับไข่ห้าร้อยฟองนะครับกติกาของเราสามารถนำไปเลือกรับนะครับไอเทมได้ตามเซตนี้ทันทีไม่สุ่มนะครับเลือกรับได้เลยนะครับผมทุกๆห้าร้อยฟองก็ไฟเขียวมีทางด้านของคอหมาอะไรแบบนี้นะครับผมคุณสมบัติไอเทมนี้ไม่อธิบายซ้ำแล้วนะฮะแม้ว่าเจ้าไข่นี้เนี่ยจะขายเพียงแค่ถึงวันที่สามสิบเอ็ดนี้เท่านั้นแต่มีเวลาให้ตัดสินใจเลือกของถึงวันที่ยี่สิบกรกฎาคมนะอย่าสับสนนะไข่นี้ไม่ได้ขายยาวนะครับผมไข่นี้ขายแค่วันที่สามสิบเอ็ดนี้เท่านั้นนะครับแต่ว่าหลังจากวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยจะยังเปิดได้ตั๋วนี้อยู่ไปจนถึงวันที่ยี่สิบกรกฎาคมนะครับผมดังนั้นก็คือคุณต้องตัดสินใจภายในวันนั้นนะครับผมทีนี้ก็คือไข่ห้าร้อยฟองเนี่ยมันกี่บาทถูกไหมพูดกันตามตรงก็คือ สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับแต่ถ้าคุณย้อนกลับไปตอนช่วงต้นเรามีโปรอะไรครับโปรเรเซอร์เติมเงินแล้วก็มีโปรโมชั่นงานเลี้ยงรับเชิญนะครับผมก็ถ้าคุณเติม สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทเนี่ยก็จะสามารถได้กล่องเลเซอร์หนึ่งกล่องนะครับแล้วก็ตั๋วอีกยี่สิบใบกล่องเลเซอร์ top up เป็นพวกยาอีกยี่สิบกล่องนะครับผมและก็ได้สิทธิ์เข้าร่วมงานเลี้ยงด้วยถ้าเติมวันนี้นะครับผมดังนั้นเนี่ยคุ้มมากๆหรือคุณจะสามารถแยกเติมกันสอง ไอ ดี เพราะว่าโปรโมชั่นเลเซอร์ไอเทมส่วนใหญ่นะครับทั้งหมดแลกเปลี่ยนได้ถูกไหมคุณแยกเติมสอง ไอ ดี นะครับผม ไอ ดี ละหมื่น ไอ ดี ละหมื่นแล้วก็ซื้อไข่รวมกันไปเปิดไข่ที่ตัวละครตัวละครเดียวคุ้มคุ้มคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับผมรีวิวกับข้าวในงานด้วยโอ้โหยังไม่สรุปเลยมั้งครับ <laughs> ผมไม่ทราบเหมือนกันนะกับข้าวในงานจะเป็นอย่างไรนะครับผมน้ำชามีแบบไหนในงานบ้างผมไม่แน่ใจน้ำชาอาจจะมีฟองก็ได้นะครับผมพูดแล้วไม่น่ากินเลยแต่ผมเชื่อว่ามีคนอยากกิน support event เนี่ยนะครับผม เขาน่าจะประกาศสัปดาห์หน้าเลยทีเดียวนะครับผมยังไงก็รอทราบพร้อมกันแต่ว่าก็มีอันที่ผมพูดไปแล้วอย่างแบบพวกขยายช่องนะครับแล้วก็เปิดคูณอะไรพวกนี้นะครับที่จริงก็ไม่ใช่รายละเอียดสำคัญอะไรขนาดนั้นเนาะนะครับผมก็แบบเปิดโค้งเปิดคูณวันไหนนะครับรอทราบวันที่ยี่สิบห้าพร้อมกันนะครับผมอ่ะทีนี้นะครับผมยังพูดไข่นี้ไม่จบนะครับไข่นี้เนี่ยมี item ใหม่เข้ามานะครับก็คือทางด้านของกล่อง Shadow Cube นั่นเองนะครับผมเรามาทวนความจำกันนิดนึงนะครับผมตัว Shadow Skill เนี่ยเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ไทยเมื่อไหร่ถ้าพูดกันตามตรงเนี่ยตัว Shadow Skill นะครับเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับประมาณต้นเดือนสิบหรือปลายเดือนเก้าหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะดังนั้นนะครับผมเซิร์ฟไทยก็ขายมาเรื่อยๆนะครับผมก็มีพวกแบบเซตอโดรามัสที่ได้รับความนิยมใช่ไหมเซต Arrow Storm อะไรแบบนี้นะครับผมผ่านมาแล้วนะครับก็เกือบหนึ่งปีนะครับผมรอบนี้ก็เลยนำกลับมา rerun นะครับเพราะว่ากิจกรรมครบรอบสามปีก็เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการเก็บเลเวลด้วยนะครับผมบางท่านบางคนอาจจะต้องการ Shadow พวกนี้ซึ่งมันหาได้ยากแล้วในเกมนะครับผมทีมงานก็เลยนำกลับมา rerun แต่ไม่ใช่แบบว่ามาแยกชิ้นเพราะว่าจับใส่กล่องครับทุกคนแล้วมาเป็นเซตอย่างเช่นถ้าคุณเปิดได้กล่องนี้นะที่ชื่อว่า Arrow Shadow Cube พอคุณเปิดกล่องมาปุ๊บคุณจะได้เช็ดอ่าเซตนะครับผม Shadow Skill ของ Arrow Storm สามชิ้นทันทีนะครับก็คือส่วนโล่ส่วนรองเท้าส่วนเสื้อนะครับผมไม่ต้องไปควานหาแบบว่าแยกกันแค่เอากล่องนี้มากล่องเดียวได้เลยแล้วเป็นไงฮะโปรโมชั่นที่ผ่านมาผมบอกพวกคุณแล้วว่าโปรค้อนตีบวก Shadow เนี่ยนะครับผมอย่างน้อยทุกคนควรมีนะคนละสามอันนะครับผมแต่ก็พูดไม่ได้เนาะมันผ่านไปแล้วนะครับผมไม่เป็นไรนะสามารถหาซื้อได้กับเพื่อนๆคนอื่นนะครับผมก็มีอะไรกันบ้างนะครับผมก็ตรงนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆแต่ว่าถ้าดูจากรูปนี้ก็มีทางด้านของอโดรามัสนะครับผมตัวโอ้โหรูปเล็กจัดๆนะครับผมแรมเพจบาร์นะครับผมผมมองไม่เห็นนะรูปเล็กมากเลยอ่ะโอเคแล้วก็อ่าตัว Manage Shadow นะครับหรือว่า Shadow Skill Fatal Menace นั่นเองนะครับผม Arm Shadow Cannon Card นะครับผมมี Rolling นะครับผม Lane Storm Crimson Diamond Dust นะครับ Arrow Storm แล้วก็ Genesis Ray กับทางด้านของพ่นน้ำพ่นไฟนะครับผมเมื่อกี้มีคนบอกว่าไข่ดีมาก rate ไข่ออกง่ายนะครับขอบคุณที่ช่วยขายนะครับผมหน้าม้าคนเมื่อกี้นะสรุปจะเอาทุกโปรคือเติม สามหมื่นห้าพัน ไม่ใช่นะครับผมถ้าจะเอาทุกโปรอ่ะถ้าคุณจะเอาการันตีไข่แค่อย่างเดียวนะครับผมในไข่นี้คุณเติม สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทแล้วใช้จ่ายกับไข่นี้สิ่งที่คุณจะได้รับนะครับถ้าคุณทำแบบแยกกันสอง ไอ ดี ก็จะได้ Aura of Razor สองอันซึ่งสามารถเลือก option ได้เลยทันทีนะครับผมว่าจะออฟหินแบบไหนโอเคนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็คงจะต้องขอตัวลาทุกๆคนไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ